ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมก็มาทำคลิปนะครับการดูจระเข้หลวงพ่อสนิทครับวัดลำบัวลอยครับเป็นจระเข้รุ่น2นะครับผม นะครับจระเข้รุ่น2ที่จะมีตอกทบแล้วก็ไม่ตอกทบนะครับ นี่ครับ การดูนะครับ ดูเก๊แท้นะครับ พระนี่จะเป็นพระปั๊มนะครับเป็นปั๊มตัดเห็นไหมครับ การตัดข้างเห็นไหมครับ ปั๊มตัดนะครับ นี่มีร่องรอยการปั๊มนะครับแล้วก็ตัวยันเนี่ยจะปั๊มได้ลึกมากนะครับ นี่ครับ เก๊เนี่ย จะไม่ปั๊มจะถอดมาเป็นการหล่อเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ลองดูทบดูตอกตัวตอกนะครับ นี่ครับเก๊ทำไม่เหมือนครับ แบบตัวขาตรงขาเนี่ยครับดูครับผมจะสังเกตตรงนี้นะนี่ เห็นไหมครับ เป็นพระปั๊มเนี่ยเป็นร่องรอยการปั๊มนะครับจะมีร่องรอยการปั๊ม นี่ครับ เห็นไหมครับนี่มีเห็นไหมครับจะปั๊มเนื้อเหลือเงี้ยครับ นี่ครับเป็นความเข้าใจของผมอันนี้ไม่มีทบนะ นี่ดูตัวตอกนะครับ นี่ครับดูยันนะครับตอกได้ลึกนะ เก๋ได้เป็นการถอดมาแล้วหล่อเลยนะหล่อในตัว นะครับ เนี่ยครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วครับผม ถ้ามีประโยชน์ก็กดแชร์นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ